ไอติมเหรอ
จนได้
กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จ ต่อด้วยไอติมป้าฝนซื้อให้ ขอบคุณค่าก่อน
ค่ะ
ทำมือด้วย
เอ้ย
อืม โอ้โห เข้าไปหมดเลยห้านิ้ว ถ้าการกินไอติมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่า ไม่ต้องกินข้าวก็ได้ ขอแค่ได้กินไอติมใช่ไหม ใช่ไหมคะ?